สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็ไปทำบุญวันออกพรรษานะคะที่วัดเล็กๆแห่งหนึ่ง นะคะ วัดป่าธรรมชาตินะคะ ก็ได้ข้าวต้มมัดกลับมานะคะ ทีนี้ก็หลังจากนี้นะคะ หลังจากออกพรรษาเป็นเวลา ไม่เกินหนึ่งเดือนจนถึงวันลอยกระทงนะคะ เราก็จะสามารถไปทำบุญนะคะกฐินนะคะแทบทุกวัดที่มีการจองเอาไว้สำหรับที่จะไปทอดกฐินนะคะ อันนี้ก็เป็นการงงสำหรับวัยรุ่นหรือว่าหลายๆคนแม้แต่ตัว เองก็เหมือนกันก็จะงงว่าอันไหนว่าผ้าป่าอันไหนกฐินนะคะคือภายในหนึ่งเดือนหลังจากออกพรรษาเราเรียกว่ากฐินนะคะทำบุญกฐินแต่หลังจากนั้นเราจะเรียกว่าทำบุญทอดผ้าป่านะคะพี่น้อง เด็กเด็กๆคนไหนยังไม่ทราบและคนไหนยังแยกแยะไม่ได้จำไม่ได้ก็จำไปนะคะว่าถ้าทำบุญ ทอดอะไรเนาะคือหลังจากออกพรรษาไม่เกินหนึ่งเดือนคือทอด กฐินหลังจากนั้นจะเป็นทอดผ้าป่าแล้วก็สามารถทำบุญได้แล้วก็ใดๆก็เป็นบุญทั้งนั้นนะคะ แม้แต่การทำใจให้สงบแม้แต่การอยู่กับบ้านนะคะพี่น้องอันนี้ก็มาบอกเล่าให้ฟังนะคะให้แยกว่าอันไหนเรียกว่าผ้าป่าอันไหนเรียกว่ากฐินนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ